แฟนๆ Coreball Cafe ครับวันนี้พูดถึงเรื่องราวของเบนจามินเซสโก้กันหน่อยนะฮะกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียครับของไลป์ซิกในบุนเดสลีกาเยอรมันนะอายุ 22 ปีฮะกำลังสดจากขั้วเลยครับสูง 195 เซนติเมตรก็ถือว่าเป็นกองหน้าระดับมหากาฬคนหนึ่งนะเขาลงเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันไปทั้งหมด 64 เกมครับทำได้ 27 ประตู ตัวเลขนี้ก็บ่งบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะลงเล่นให้ทีมชาติสโลวีเนียครับ 41 นัดทำได้ 16 ประตู สถานการณ์ตอนนี้ ค่อนข้างชัวร์ว่าน่าจะย้ายนะ เพราะว่าไม่มีชื่อ pre-season ของไลป์ซิกนะฮะก็ทรงนี้คงปล่อยแน่และแนวโน้มสูงมากๆนะฮะว่าจะมาเล่นที่ประเทศอังกฤษแล้วตอนนี้หลังจากตามข่าวมาหลายวันนะฮะภาพรวมๆนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคือ 2 ตัวเต็งโอ้เรียกว่า 50-50 ก็น่าจะได้ฮะตามความรู้สึกเรา 50-50 เลยนั่นหมายว่าแฟนลิเวอร์พูลลุ้นนิดนึงนะลุ้นให้เซสโก้ไปนิวคาสเซิลดีไหมนะฮะเพราะว่าถ้าเซสโก้ไปนิวคาสเซิลนั่นหมายความว่าการปล่อยอีซักอาจจะง่ายขึ้นหรือเปล่านะฮะตรงเนี้ยน้าแมวก็เลยเข้าไปดูว่าสถานการณ์ ในร้านพูนะเอาที่วิลเลียมเฮแล้วกันนะฮะสถานการณ์แหมเวลาพูดชื่อร้านแต่ละร้านนี่มันก็เขินๆนะฮะที่ร้านเฮเนี่ยฮะไปดูว่าเอ๊ะแมนยูหรือนิวคาสเซิลที่เป็นตัวเต็งกันแน่นะโอ้โหสูสีกันมากเลยนะฮะแมนยูว่าเต็ง1นะฮะ6จ่าย5นิวคาสเซิลเต็ง2ครับ11จ่าย10เอาเทียบให้มันเท่ากันก็คือ6จ่าย5นี่ก็คือ12จ่าย10นั่นเองนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ย11จ่าย10คือจ่าย10เท่ากันแต่ว่าใครเชียร์แมนยูว่าจะได้เนี่ยต้องลงทุนมากหน่อยก็คือ12ใครเชียร์นิวคาสเซิลต้องลงทุน11เพื่อให้ได้10ลงทุนแมนยู12เพื่อให้ได้10นี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะฮะโอ้โหไม่ถึง1ต่อทั้งคู่เรียกว่าแมนยูเป็นต่อแค่ขนตอนนี้นิวคาสเซิลนี่กำลังคาราคาซังอยู่กับอีซักอยู่นะฮะก็มีข่าวว่าตอนแรกไปซ้อมที่โซเซดัดนะในประเทศสเปนตอนนี้กำลังจะกลับมาซ้อมกับสาลิกาดงละแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลเนี่ยนะฮะที่ยื่นข้อเสนอก่อนแมนยูนะตามข่าว 75 บวก add-on อีก5นะฮะ75 บวก 5 เป็น ล้านยูโรนะขณะที่ไลป์ซิกก็เงียบๆนะฮะรอดูก่อนได้ข้อเสนอแมนยูจะหนักแน่นกว่านี้หรือเปล่านะฮะแมนยูตอนเนี้ย ก็มีข่าวกับโอลีวัตกินนะแต่นโยบายของพวกเขาเราทราบนะฮะว่าถ้าอายุเยอะวัตกินนี่29แล้วก็ไม่เอาดีกว่านะแนวโน้มมาทางเชสโก้แบบเต็มๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เสนอเงินเหมือนอย่างนิวคาสเซิลซึ่งทางด้านของโรมาโน่นะฮะฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าเรื่องเงินเนี่ยแมนยูดูจะมีปัญหามากกว่านิวคาสเซิลนิวคาสเซิลไม่มีปัญหาเรื่องก็แต่ลึกๆแล้วนะแมนยูก็ถ้าจะเอาจริงๆก็เอาได้นะเรื่องเงินนี่มันคุยกันได้เพราะแมนยูก็เป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกทีมหนึ่งอยู่แล้ว นะฮะโรมาโน่เขาบอกว่าที่จะตัดสินใจจริงๆนะฮะว่าจะไปแมนฯยูหรือนิวคาสเซิลก็คือเซสโก้เนี่ยนักเตะจะเลือกทีมไหนเท่านั้นเองนะฮะต่อให้นิวคาสเซิลยื่นเงินไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่ตัวนักเตะนะแม้ว่าเดี๋ยวเรารอดูสักไม่น่าจะเกินอาทิตย์2อาทิตย์นะฮะมันต้องใช้เวลาหน่อยของแบบนี้นะว่าสุดท้ายแล้วแมนฯยูหรือนิวคาสเซิลที่จะได้เบนจามินเซสโก้ไปร่วมทีมส่วนฟุตบอลในวันนี้ครับเอาเป็นนอร์เวย์เอลิเซเลียนนะมองว่าโบโดกลิมจะบุกชนะฮัมคามนะฮะ โรเซนบอกไปเยือนจะไม่แพ้ KFUM ครับแล้วก็โมฮะจะชนะบรายครับผม